เอาละเพื่อนๆในส่วนของแขนนะผมด้านซ้ายนะครับเนี่ยฮะที่ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับนี่อันเนี้ยผมคว้านนะตัวเนี้ยผมเหลาเดือยแล้วก็ผมคว้านรูตรงนี้ด้วยนะครับเพื่อที่ไม่ให้มันฝืดจนเกินไปนะครับเพราะว่าตัวสีดำครั้งที่แล้วเนี่ยมันหักตรงเนี้ยหักง่ายมากเลยนะครับ เนี่ยแล้วเวลาขยับก็อย่าไปขยับมันเยอะนะเพื่อน ขยับมันเยอะมันก็หักง่ายนะอันนี้คือผมคว้านนะนะ นี่ขนาดคว้านมันยังเนี่ยฝืดๆเลยนะเนี่ย แล้วชิ้นส่วนมันบางๆนะเพื่อน เนี่ยชิ้นส่วนบางมากโอกาสหักค่อนข้างสูงนะครับ ค่อยๆเหลาค่อยๆควานนะครับให้มันได้ในระดับหนึ่งนะครับ อ่าต้องเหลาต้องควานนะเพื่อนตรงนี้นะที่ผมควานนะนี่ตรงนี้ที่ผมควานนะเพื่อนควานนิดนึงไอ้ตรงนี้ที่ผมเหลานะครับ เหลานิดนึงนะฮะเพื่อให้มันไม่แน่นจนเกินไปเดี๋ยวมันจะหัก หักตรงเดือยนี่นะฮะส่วนอันนี้ผมก็ควานนะครับเพื่อนพอควานปุ๊บก็ใส่ได้สบายนะครับควานจากข้างนอกควานจากข้างในนะไม่ใช่ควานข้างนอกนะถ้าควานข้างนอกเนี่ยสีมันจะถลอกนะเพื่อนต้องควานจากข้างในอย่างนี้นะครับเพื่อนๆนี่ เนี่ยผมหมุนอย่างเงี้ยแค่นี้เอง แค่ให้มันเข้าได้แล้วมันไม่ฝืดก็พอละ อ่านี่นะเพื่อนพอเนี่ยครับพอเราควานแล้วก็เราก็ใส่ได้นี่ นี่ครับควานแล้วเก็บงานเรียบร้อยก็จะออกมาประมาณนี้นะครับสวยสดงดงามครับไม่มีผลต่อจุดขยับนะครับแล้วก็ ไม่แน่นจนเกินไปนะครับ ไม่หักแน่นอนครับแบบนี้อ่า ต้องระวังนะครับส่วนนี้ต้องระวังให้มากๆนะเพื่อนระวังหักนะครับ เพราะขนาดควานแล้วยังฝืดอยู่เลยเนี่ยนี่ เอาละครับอีกจุดหนึ่งนะครับผมจุดนี้คือส่วนเอวนะครับของ Astray Gold Frame นะครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับผมพยายามยัดเข้าไปแล้วแล้วรู้สึกว่ามันฝืดมากเลยนะครับจำเป็นต้องเหลาแล้วก็คว้านนะครับชิ้นนี้เนี่ยเอ่อเพื่อไม่ให้เป็นเพื่อไม่ให้เป็นการฝืนจนมันหักนะเพื่อนๆ ผมกลัวเราขยับไปขยับมาแล้วมันหักอ่ะเนี่ยเห็นไหมมันค่อนข้างที่จะฝืดเลยนะเนี่ย โอกาสหักสูงมากเลยนะครับผมว่าผมคว้านเลยดีกว่านะครับ ยัดก็ยากอยู่แล้วนะเนี่ย แล้วพอเราจะขยับเอวมันเนี่ยยิ่งลำบากเลยนะครับ มันก็คือส่วนนี้นะครับส่วนเอวนี่นะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราได้ขยับมันแน่ครับผมว่าคว้านให้มัน หลวมๆหน่อยน่าจะดีกว่านะอ่าเป็นจุดที่ต้องคว้านจุดแรกแล้วครับ เป็นจุดที่ต้องคว้านต้องเหลาจุดแรกนะครับผม เอาละครับเป็นอีกจุดหนึ่งนะเพื่อนๆที่ได้ควานนะครับเป็นจุดแรกเลยนะผมเพื่อนๆของผมนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันใส่ยัดยากมากผมพยายามยัดเข้าไปแล้วแต่ว่าด้วยความที่พลาสติกมันอ่อนนะเพื่อนเนี่ยพลาสติกมันค่อนข้างบางอย่างที่ผมบอกครับแอสเทตระกูลแอสเทเนี่ยชิ้นส่วนบางๆอ่ะเยอะมากแล้วพยายามยัดฝืนเข้าไปนะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าพลาสติกมันจะงอแล้วก็เสียรูปนะครับมันจะประกบกันไม่สนิทเอานะครับเพื่อนๆผมก็เลยต้องคว้านนะครับเนี่ย อันนี้คือผมคว้านเรียบร้อยแล้วนะ ปกติรูมันจะเล็กกว่านี้นิดนึงนะ คือผมเอา อาร์ตไนท์เนี่ยแทงเข้าไปนะเพื่อนๆแล้วก็หมุนสามรอบพอนะครับมันก็จะใส่ได้พอดีครับไม่หลวมไม่หลุดนะครับแล้วก็ไม่แน่นจนเกินไปนะครับผมเนี่ย อาร์ตไนท์คว้านประมาณหมุนประมาณสามรอบนะ เนี่ยถ้าไม่ใช่อาร์ตไนท์คว้านนะเพื่อนๆกดเจ็บมือตายห่าเลยอะ เพื่อไม่ให้เป็นการเพื่อไม่ให้พลาสติกมันเสียทรงนะครับก็คว้านไปก่อนครับเพื่อนๆก็จะได้ใส่สบายๆมือครับนี่ แบบนี้เลย เอาละครับจุดนี้นะครับผมเกมไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ฮะเพียงแต่ว่าผมอะ พับเข้าพับออกมันเยอะเกินไปหน่อยนะ มันก็เลยหักเลยนะครับนี่แล้วด้วยความที่มันฝืดนะเพื่อนๆ เวลาเราพับขึ้นพับลงอะ เนี่ยครับ จอยมันแน่นเกินครับมันเลยดึงเดือยจนขาดเลยนะเนี่ยดึงเดือยจนขาดเลยเพื่อนๆแม่แต่ไม่เป็นไรครับจุดนี้ผมว่าผมจะกาวเลยแล้วกันนะไม่ซ่อมละครับต้องระวังนะเนี่ย โคตรฝืดเลยนะเพื่อนๆหักได้เลยนะ เนี่ยอย่าไปกางเข้ากางออกมันเยอะนะมันหักนะของผมมันหักไปแล้ว เนี่ยเนี่ยพับเข้าพับออกอะเนี่ยเห็นไหม ด้วยความที่ถ้ากดอย่างนี้ปุ๊บแล้วมันไม่ลงนะเพื่อนแสดงว่า ตัวเดือยมันอะ แน่น แน่นจนเดือยไม่หมุนตามนะครับหักได้นะอันตรายมากส่วนนี้นะครับ อ่าเกมไปแล้วหนึ่งอัน ก็เดี๋ยวจัดท่าแล้วก็กาวยาวๆไปเลยครับตัวนี้ อ่าเสียดายนะ ประมาทไปนิดนึง เอาละครับเพื่อนๆจุดนี้อีกจุดหนึ่งต้องระวังนะครับนี่ครับในส่วนของดาบนะครับมันอ่อนมากพลาสติกมันค่อนข้างที่จะอ่อนนะครับอันเนี้ยประกอบง่ายมากยัดลงได้ปกตินะครับไม่เป็นอะไรนะครับเพื่อนๆแต่นะครับแต่อันนี้นะครับยัดไม่ลงก็แปลกดีนะครับผมก็ใส่ปกตินะมันยัดไม่ลงผมก็เลยเนี่ยพยายามดันอ่ะเห็นไหมใช้อุปกรณ์ในการช่วยดันครับดันดันดันจนมันเป็นรอยแบบนี้เห็นไหมแล้วชิ้นพลาสติกเนี่ยมันบางบางเพื่อนเนี่ยอย่าไปกดออกแรงกดนี้นะเนี่ยผมออกแรงกดมากๆเนี่ยเนี่ยมันทำให้งอได้นะเพื่อนเดี๋ยวดาบพลาสติกมันจะงอนะเนี่ยอันนี้ใส่ลำบากมากครับเลยต้องใช้อุปกรณ์ในการช่วยดันหน่อยนะครับก็โอ้โหแตกต่างกันครับอันนี้ใส่ง่ายครับอันนี้ใส่ยากต้องระวังครับเนี่ยเอาไว้เนี่ยใส่ตรงนี้อีกทีนึงก็ไม่ได้ง่ายนะเพื่อนใส่ยากมากเวลาใส่ต้องค่อยๆใจเย็นนะครับผมอย่าให้พลาสติกมันงอนะครับบอกเลยครับจุดนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่ต้องระวังเลยนะครับในส่วนของอาวุธเนี่ยก็จะประกอบแล้วค่อนข้างที่จะต้องระวังหน่อยครับชิ้นส่วนเล็กๆน้อยๆแล้วก็ชิ้นส่วนบางๆเยอะมากเพื่อน อีกจุดหนึ่งนะเพื่อนๆเป็นจุดที่อยากจะบอกว่ากาวได้ก็กาวไปเลยนะครับไม่มีผลต่อจุดขยับใดๆนะครับนี่ฮะก็พยายามประกอบแล้วนะครับผมมันก็หลุดร่วงง่ายนะเพื่อนๆอ่ามันน่ารำคาญครับมันไม่มันไม่ส่งผลอะไรหรอกเราก็กาวได้ก็กาวไปเลยนะครับผมในส่วนนี้นะครับชิ้นเล็กนิดเดียวนะครับมันไม่มีจุดประกบอะไรเลยเห็นไหมมันเหมือนวางทับไว้เฉยๆอีกจุดหนึ่งที่กาวบางๆนะเพื่อนกาวบางๆแล้วก็แปะไว้เลยนะครับกาวบางๆแล้วแปะไว้เลยนี่นะครับก็กาวบางๆแล้วก็แปะไว้เลยนะครับมันจะได้ไม่หลุดนะเพื่อนๆแล้วก็ไม่มีผลต่อจุดขยับใดๆนะอ่าอีกจุดหนึ่งที่ที่เป็นข้อสังเกตแล้วกันเนาะ เอาละครับมาดูในจุดขยับของ backpack หลังนะเพื่อนๆในส่วนนี้นะครับผมผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับ backpack หลังจุดเชื่อมต่อต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะบางนะครับแล้วก็นี่ครับผมได้ทำหักไปในตอนช่วงประกอบนะครับซึ่งมันฝืดครับผมเดือยตัวนี้พอยัดเข้าไปแล้วมันฝืดนะเพื่อนๆเวลาผมพับขึ้นพับลงบิดเข้าบิดออกแล้วมันก็หักนะเพื่อนๆตัวนี้ไม่ได้บิดตามนะครับเหมือนเราไปบิดเดือยให้มันหักให้มันฉีกอ่ะอ่ะโอเคผมจะมารีวิวจุดขยับในส่วนนี้นะครับบอกไว้ก่อนนะครับว่าระวังมากๆครับอย่าไปขยับอะไรมันเยอะนะครับจุดขยับแรกนะเพื่อนๆก็ขยับได้ค่อนข้างเยอะนะแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นเดือยที่ชุบทองมาโอกาสหักก็ค่อนข้างสูงนะเพื่อนขยับได้ประมาณนี้นะครับนี่อ่าในส่วนนี้นะครับก็กางออกได้นะเพื่อนนี่อ่าในส่วนนี้ก็ดึงขึ้นดึงลงได้นะครับนี่ตรงนี้ครับที่ผมบอกครับเนี่ยมันฝืดมากเห็นไหมบิดเนี่ย มันฝืดมากๆอันนี้คือผมเหลานะครับเพราะด้านนี้ผมไม่ได้เหลาครับหมุนแล้วมันหักมันขาดออกจากกันเลยนะครับ ต้องระวังนะครับนี่ ฝืดมากเพื่อนๆกลัวมากๆเลยนะครับเหลาได้เหลาเดือยไปก่อนนะครับ อ่าในส่วนนี้ก็ขยับได้นะครับนี่ อ่าในส่วนนี้ก็ดึงเข้าดึงออกได้นะครับ ขยับได้เล็กน้อยนะครับอ่านี่ฮะ ทุกอย่างมันจะมีเดือยแล้วก็มีรูประกบนะเพื่อนสังเกตนะครับนี่ ปุ๊บมันจะเข้าล็อกกันพอดีเลยนะครับแล้วก็ในส่วนนี้ก็สามารถดึงออกมาได้นะครับนี่อย่างนี้ นี่ดึงออกมาได้อย่างนี้นะเพื่อนนิดหน่อยนะครับอย่าไปง้างมากนะครับไม่แนะนำให้ง้างอะไรเยอะแยะนะเพื่อน โอกาสหักค่อนข้างสูงนะครับนี่ ได้ประมาณนี้นะครับ ก็ตัวนี้เป็นตัวที่ต้องทนุถนอมนิดนึงนะครับผม โอกาสหักสูงมากอันเนี้ยอย่าลืมเหลานะเพื่อนอย่าลืมเหลาเดือยมันนะครับ ไม่งั้นหักแน่ครับนี่ อันนี้หักมาแล้วนะครับนี่ นี่ครับจุดขยับก็หลากหลายดีนะครับแต่ว่ามันบางมากแล้วก็อ่อนมากเลยนะครับเสี่ยงต่อการหักมากๆเลยนะครับอ่านี่นะครับก็จะเป็น backpack หลังนะครับเพื่อนๆส่วนนี้ก็ทำอะไรไม่ได้ครับเพียงแค่ดีไซน์มันค่อนข้างที่จะสวยนะ อ่า อีกจุดหนึ่งนะครับนี่ครับเนี่ยบางมากแล้วนิ้วผมใหญ่ครับผมพยายามดันเข้าไปครับก็เกิดรอยหักจนได้ครับแต่ก็ไม่มีผลไม่มีผลต่อจุดขยับนะเนี่ย หักเพราะมันบางครับ ชิ้นส่วนบางๆค่อนข้างเยอะเลยนะเพื่อนๆเจ้าตัว Astray Gold Frame สีขาวเนี่ย ฮานะเนี่ยนี่ นี่นี่ก็ขยับได้นะครับนี่ ใส่ backpack หลังนะครับนี่อ่า backpack หลังก็จะมีประมาณนี้นะเพื่อน ก็ระวังในส่วนที่ต้องระวังก็คือ ก็ต้องระวังในส่วนของความบางของมันนะครับแล้วก็ขยับแต่ละครั้งก็ต้องระวังด้วยนะครับอ่าเรียบร้อยครับ backpack หลัง มาในส่วนของดาบนะครับดาบนี่ก็สวยสดงดงามนะครับผม อ่ารอยตัดเกจจากสีทองเนี่ย มันเป็นแผลเห็นได้ชัดเลยนะเพื่อนก็ลบยากนะครับเวลาตัดก็ค่อยๆใจเย็นนะครับอย่าให้แผลมันใหญ่นะ นี่ดาบก็สวยครับดู detail นะครับ อันนี้หมุนได้นะเพื่อนอ่าสวยมากเลยนะครับนี่ นี่ครับดาบนะฮะ ตัวนี้นะครับใส่ยากนิดนึงนะเพื่อนต้องค่อยๆใจเย็นนะ แต่ใส่ได้นะ นี่ ประมาณนี้นะฮะนี่สวยครับตัวทวนนะครับเพื่อนมันก็จะงองแงงหน่อยนะเนี่ยเนี่ยระวังด้วยนะครับระวังมันหักด้วยนะครับเพราะว่าเดือยตรงนี้มันบางมากเลยเนี่ยโอกาสหักค่อนข้างสูงนะครับถ้าเรางัดแรงๆหรือเราไปขยับมันแรงๆนะครับดึงขึ้นดึงลงได้นี่อืมเสียวเสียว นี่ฮะลูดโอ้ย นี่ก็ลูดขึ้นลูดลงได้นะครับถอดออกมาละ ปั๊บก็สามารถกางออกได้นะครับ นี่ กางออกได้ขนาดนี้เลยนะ นี่พับลงมาอย่างนี้ได้เลยนะครับ อ่าพับขึ้นอย่างนี้ได้นะครับ ปั๊บ พับขึ้นอย่างนี้ได้แล้วก็ อันนี้ก็หลุดง่ายเหลือเกินนะครับ นี่ฮะ ปั๊บนี่ก็จะเป็นประมาณนี้ลูกเล่นของของทวนนะครับต่อไปเป็นดาบนะครับจริงๆดาบมันแยกออกจากกันได้นะครับ นี่มันมีเดือยให้ใส่นะครับเพื่อนๆ นี่ ประกอบเป็นแบบยาวได้นะครับแล้วก็อย่างนี้ได้นะครับนี่ ชึบนะครับในส่วนของอาวุธอีกชิ้นหนึ่งนะครับผมก็ ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับเป็นสีทองเป็นสนับมือนะเพื่อนแต่ว่าข้อเสียของมันคือนี่ครับเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับเวลาตัดผมพยายามตัดให้เกิดแผลน้อยที่สุดเล็กที่สุดแล้วนะครับมันก็ได้แค่นี้นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมขยับได้นะครับส่วนนี้นะครับส่วนอื่นขยับไม่ได้นะครับนี่ ขยับได้ส่วนนี้ปุ๊บแล้วดึงออกมานะเพื่อน มันต้องดึงออกมานี่ฟ้าบ คือดึงออกมาได้ในระดับหนึ่งนะครับได้แค่นี้นะเพื่อน ชึบอีกอันหนึ่งก็คือเป็นปืนนะเพื่อนซึ่ง ไอ้ไอ้ส่วนเนี้ยมันมีส่วนที่แหลมเยอะนะครับแล้วก็ส่วนที่บางเยอะมากก็ต้องระวังนะเพื่อนๆระวังในในการที่แบบทำมันตกหรือว่าเกี่ยวมันหักนะเพื่อน อ่า นี่ฮะนี่ก็เป็นแยกส่วนได้นะเพื่อนแบบนี้นะฮะ พอแยกก็เป็นดาบแบบนี้อ่าอาวุธค่อนข้างเยอะนะถ้าพูดถึงอะ นี่ฮะนี่ก็เป็นปืนครับสามารถถอดตรงนี้ได้นะครับเพื่อนๆนี่ดึงออกมานะครับเวลาดึงค่อยๆใจเย็นนะหักนะเพื่อน ดึงออกมาได้ทั้งหมดสาม สามอันเลยครับดึงออกมาได้หมดเลยนะครับนี่ก็จะเป็นเข็มยาวๆอย่างนี้นะเพื่อน เวลาใส่เขาก็จะมีล็อกของมันนะเนี่ยล็อกตรงเดือยเนี่ย ใส่เข้าไปมันก็จะล็อกนะครับดันไปจนสุดเลยนะผมนี่ก็ เนี่ย สามอันนี้ถอดได้เพื่อนๆก็ไม่มีอะไรนะครับนี่หลวมนะครับหลวมหลวม อ่านี่ครับก็เป็นลูกเล่นครับก็ดึงเข้าดึงออกได้นะครับแต่ก็ระวังหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็ติดปลายมือนะครับเนี่ยอันเนี้ยถ้าถ้าเราใส่ถูกล็อกมันจะไม่หลุดนะเพื่อนมันจะพอดีทรงเลยนะครับ เนี่ยมันจะพอดีทรงอย่างนี้ ต้องดังแก๊กนะครับเนี่ยตรงนี้ นี่เห็นไหมเห็นเดือยเนี่ยไหมเพื่อนๆตรงเดือยเนี่ยให้มันเข้ากับตรงนี้นะครับนี่นี่ ปั๊บมันจะดังแก๊กเลยมันก็จะอยู่ทรงของมันเลยนะครับ อ่าโอเค อย่างที่บอกเวลาเล่นก็เอามาใส่ได้นะครับนี่เสียบเข้ากับตรงนี้นะครับ มันก็จะเสียบได้อย่างนี้อ่าจะประมาณนี้นะครับผมนี่ อาวุธก็ถ้าแยกออกมาแล้วก็ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะเพื่อนจะเรียงให้ดูนะครับนี่มีดาบนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นอาวุธของเขานะเพื่อนก็ค่อนข้างที่จะหลากหลายเลยนะครับผมสำหรับจุดขยับของอาวุธแล้วก็ลูกเล่นต่างๆของอาวุธก็มีเพียงเท่านี้นะเพื่อนเดี๋ยวไปดูส่วนอื่นต่อนะครับ
เอาละครับมาดูในส่วนของมือนะครับเพื่อนๆต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่ามือเขาให้มาทั้งหมดรวมกันแล้วแปดคู่นะเพื่อนแปดคู่เนี่ยจะแบ่งเป็นมือที่เป็นสีทองเนี่ยสามคู่กับอีกหนึ่งข้างนะครับแล้วก็มือที่เป็นโครงในเนี่ยสีโครงในทั่วไปพลาสติกธรรมดาเนี่ยสามคู่กับอีกหนึ่งข้างนะครับซึ่งเหมือนกันเป๊ะเลยเพื่อนๆ เพียงแค่ว่าเปลี่ยนจากสีโครงในเป็นสีทองนะเพื่อนๆสิ่งที่สังเกตได้ชัดเจนเลยนะครับว่าเขาไม่แถมไอ้ตัวหลังมือมาให้นะครับสนับหลังมือเนี่ยเขาให้มาแค่นี้ครับผมให้มาแค่เจ็ดอันแค่นั้นเองนะครับให้เพื่อนๆเลือกเอานะครับว่าจะใส่สีทองหรือสีที่เป็นโครงในนะครับโดยส่วนตัวนะครับผมแนะนำเลยนะผมว่าเอาสีเอาเอาสนับมือสีขาวเนี่ยมาใส่สีทองดีกว่านะครับเพราะว่ามันจะเข้ากับคอนเซปต์ของไอ้ตัว Gold Frame ตัวนี้นะครับก็ประกอบให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับนี่มือแถมให้เยอะมากแต่เราใช้จริงๆอ่ะแค่นี้เอง อ่าเลือกใส่ได้นะครับ นี่ มือนี่ก็ ให้มาค่อนข้างที่จะอลังการเลยนะเพื่อนๆเยอะมากๆเลยนะครับ แต่น่าเสียดายนะให้มาแล้วก็น่าจะให้มาจนครบนะ อ่านี่แหละครับผมเป็นอีกหนึ่งข้อสังเกตของตัว ฮานะตัวนี้นะเพื่อนๆ
มาดูในส่วนของ Action Base นะเพื่อน Action Base ก็นี่ครับให้มาหลายรูปแบบครับเลือกเอานะครับผม เนี่ย Action Base เขาก็จะประมาณนี้นะเพื่อน อันนี้คือที่ใส่ตัวหุ่นนะครับอ่าถอดได้นะครับ Action Base ดึงขึ้นได้ตรงนี้ก็ถอดได้นะครับนี่ ใส่ได้ใส่ไว้ก่อนเพราะต้องใช้ตัวนี้นะครับนี่อันนี้ก็ใส่ได้นะครับนี่ฮะแล้วก็ จะประมาณนี้นะครับล็อกได้นะครับนี่ส่วนนี้ก็ ปลดล็อกแล้วก็ขยับเขยื้อนได้นะครับนี่ อ่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับในส่วนนี้ก็เป็น แบบเตี้ยครับก็ถอดตรงนี้ออกนะครับแล้วก็ใส่นะครับส่วนพวกนี้ก็จะเป็นไว้วางอาวุธต่างๆนะเพื่อนก็ไม่มีอะไรก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ Action Base ก็มีเพียงเท่านี้นะเพื่อนนี่แค่นี้เองสลับเปลี่ยนอันไหนชอบอันไหนนะครับใส่อาวุธวางอาวุธอ่า แต่ที่สำคัญไม่ได้สกรีนมาครับเสียดายมากเลยนะครับผมเสียดายมากๆ
อ่ะนี่ก็คือแผง พี ซี นะเพื่อนๆก็เหลือค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมนี่ผมเคยบอกเสมอนะครับว่าตัวจอย พี ซี เนี่ยเหลือก็ให้ตัดตัดแล้วก็เอาใส่ถุงซิปล็อกเก็บไว้นะเพื่อนมันจะมีประโยชน์มากนะครับเวลาเรา modify หรือว่าอุปกรณ์หรือว่าชิ้นส่วนจอยอะไรเราแตกเราหักหรือหายนะก็สามารถหามาแทนกันได้นะครับอ่าเก็บไว้นะครับตัดและเก็บไว้นะครับผมก็จะมีเท่านี้นะครับของเหลือทั้งหมดจากการประกอบ Astray Gold Frame สีขาวนะครับผมฮานะตัวนี้นะครับเอาละครับนี่ก็คือชิ้นส่วนที่เหลือจากการประกอบนะเพื่อนก็เกือบจะได้แขนหนึ่งแขนเลยนะครับจริงๆผมมีชิ้นที่เหลือของเจ้าตัว Gold Frame สีดำอยู่นะครับถ้าเกิดว่าเอาของเก่านะมาเติมเติมหน่อยก็คงประกอบได้เป็นแขนอีกหนึ่งข้างนะครับนี่เห็นไหม นี่ครับ เหมือนเราได้แขนเพิ่มมาเพิ่มอีกข้างหนึ่งเลยนะเพื่อนของเหลือเยอะนะ นี่ทั้งหมดนี่ก็เป็นของที่เหลือนะครับ
เอาละครับหลังจากที่ประกอบเจ้า Astray Gold Frame Amatsu Hana แล้วนะครับเพื่อนๆก็นี่ครับผมสวยสดงดงามมากครับต้องบอกเลยนะครับผม หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ที่ผมได้มาเนี่ยผมถือว่าคุ้มมากนะครับแล้วก็ผมมีตัวเก่าครับผมนี่ครับตัว Gold Frame ที่เป็นสีดำเนี่ยก็พอเอามายืนคู่กันแล้วมันรู้สึกว่ามันเฮ้ยสวยมากๆตู้นี่คือแบบเด่นมากครับสองตัวนี้อยู่ในตู้นี่คือเด่นมากเลยนะครับพูดถึงเจ้า Amatsu Hana ที่ประกอบไปเจ้าตัวสีขาวนะครับผมตัวนี้เนี่ยรู้สึก detail มันจะมากกว่าตัวสีดำนะเพื่อน detail มันจะค่อนข้างที่จะดีกว่าแล้วก็มีการเพิ่มรายละเอียดเพิ่มชิ้นส่วนให้กับตัวสีขาวมากกว่าสีดำนะการประกอบเจ้าตัวสีขาวเนี่ยเจ้า Gold Frame เนี่ยครับบอกเลยเพื่อนอย่างอื่นเนี่ยไม่เท่าไหร่นะแต่พอเป็นชิ้นส่วนที่เป็นโครงในสีทองอ่ะเหมือนกันเลยครับผมตัวสีทองเนี่ยถ้าเพื่อนๆเจอเนี่ยผมแนะนำให้เพื่อนๆคว้านครับคว้านแล้วก็เหลาให้มันใส่ได้พอดีหรือจุดไหนที่มันขยับขึ้นขยับออกขยับเข้าขยับลงอย่างเงี้ยนะเพื่อนๆให้เพื่อนๆเหลาเดือยนะครับเพื่อไม่ให้มันฝืดจนเกินไปนะครับบางทีนะครับเพื่อนๆมันยัดได้นะแต่เวลาเราขยับมันเนี่ยไอตัวที่เราฝืนยัดไปเนี่ยมันฝืดไอตัวเดือยมันไม่มาชิ้นงานนะมันก็จะหักได้เหมือนของผมนะเหมือนเหมือนด้านหลังไอตัวสีขาวเนี่ยอย่างอื่นเนี่ยผมไม่ติดอะไรเลยนะเพื่อนแล้วก็ชอบด้วยในความสวยของมันนะครับจะพูดถึงข้อเสียของมันก่อนเลยนะครับก็คืออย่างที่บอกครับคือชิ้นส่วนที่เป็นสีทองครับก็คือโครงในนะเพื่อนให้คว้านแล้วก็ให้เหลาเดือยออกนิดนึงนะครับเพื่อ ไม่ให้มันฝืดจนเกินไปนะเพื่อนๆมันก็จะประกอบง่ายนะครับแต่ส่วนที่เป็นเฟรมนอกชิ้นต่างๆเนี่ยเฟรมนอกอะไรอย่างเงี้ยประกอบง่ายไม่มีปัญหาครับเพื่อนๆประกอบเลยมือใหม่ก็ประกอบได้นะครับตัวนี้สำคัญตรงจุดขยับครับเวลาเราจะประกบหรือเวลาเราจะสวมตรงส่วนที่มันสามารถขยับได้หรือบิดได้อย่างเงี้ยให้เหลาให้ควานนิดนึงไม่ว่าจะเป็นคือถ้าเกิดเราลองยัดแล้วรู้สึกว่ามันฝืดอะไม่ว่าจะเป็นสีทองหรือว่าจะเป็นสีขาวนะเวลาเรายัดแล้วมันฝืดให้เพื่อนๆถอดออกมาแล้วก็วาสลีนหรือไม่งั้นก็เหลาบางๆนิดนึงนะครับเพื่อไม่ให้พลาดเหมือนผมนะครับในส่วนเนี้ยเนี่ยผมทำหักไปแล้วเนี่ยอันนี้คือใส่ได้ปกตินะแต่พอเลื่อนปุ๊บหักเลยขาดเลยนะเพื่อนๆต้องระวังในส่วนนี้นะครับอย่างอื่นนะข้อเสียก็ไม่มีอะไรนะครับอ้อถ้าจะพูดถึงข้อเสียแต่ก็ไม่ได้มีผลอะไรมากมายนั่นก็คือผมรู้สึกว่ามันจัดท่าได้ค่อนข้างยากนะยืนก็ลำบากด้วยความที่ backpack มันหนักนะเพื่อนแล้วก็การที่จุดขยับของเขาอ่ะมันน้อยตอนประกอบเป็นโครงในเนี่ยขยับได้ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็พับได้เกือบเก้าสิบองศาเลยนะเพื่อนแต่พอใส่เฟรมเข้าไปปุ๊บนะก็บางชิ้นบางอันเนี่ยเวลาพับอย่างขาเนี่ยพับได้ไม่สุดเท่าไหร่นะครับแขนก็พับได้ไม่สุดเหมือนตอนที่ไม่ได้ใส่เฟรมนะตอนเป็นโครงในเนี่ยจัดท่าได้เยอะกว่านะพอใส่เฟรมเข้ามาปุ๊บก็ทำให้ตัวจุดขยับเนี่ยมันติดตรงเฟรมนะเพื่อนแล้วก็ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่ได้เจอทุกชิ้นนะก็คือมันจะมีชิ้นส่วนหลังแขนเนี่ยเล็กๆน้อยๆเนี่ยหลุดร่วงง่ายหน่อยนะเพื่อนเวลาผมจัดท่าเนี่ยแต่ถ้าไม่ได้ไปจัดท่าอะไรมันมันก็ไม่ร่วงนะแต่เวลาจัดท่าเนี่ยเวลาบิดแขนบิดไปบิดมาแล้วเราเผลอไปจับมันอ่ะมันก็จะหลุดนะเพื่อนๆหลุดง่ายนิดนึงนะฮะอย่างอื่นก็ไม่มีปัญหาอะไรนะเอออีกอีกอย่างหนึ่งนะครับถือว่าเป็นข้อเสียเหมือนกันนั่นก็คือตัวการตัดเกรดนะเพื่อนการตัดเกรดเนี่ยชิ้นส่วนสีทองเนี่ยเห็นชัดมากการตัดเกรดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นด้านข้างหรือด้านหน้าการตัดเกรดเนี่ยบางทีเขาซ่อนเกรดไว้ด้านหลังก็ไม่ค่อยมีปัญหานะแต่บางอันน่ะเขาไม่ได้ซ่อนเกรดไว้นะตัดปุ๊บมันก็จะเห็นเป็นแผลชัดเจนเลยนะเพื่อนเห็นแล้วก็ขัดตานิดหน่อยนะเพื่อนก็ไม่ได้มีผลอะไรมากมายนะเพื่อนถ้าจะเอาเนี้ยบสุดก็ต้องรื้อไปทำสีใหม่นะเพื่อนนี่นะครับก็เป็นโดยรวมของเจ้าตัวนี้นะครับถ้าอีกอย่างหนึ่งนะก็คือเนี่ยไอ้พลาสติกสีม่วงนี่ค่อนข้างที่จะดูดูไม่แพงอ่ะดูไม่ดีเพื่อนเอาไปทำสีใหม่ได้ก็เอาไปทำเลยนะครับเพราะว่ามันมีแค่แผงเดียวนะไม่ได้เยอะนะเพื่อนทำสีใหม่ทั้งแผงเลยก็ได้นะให้มันสวยกว่านี้นะอ๋ออีกอย่างหนึ่งครับผม decal เนี่ยผมรู้สึกว่ามันมันแปะยากแล้วมันขาดง่ายนะไม่รู้นะเพื่อนๆจะเป็นเหมือนผมหรือเปล่านะเพราะว่าด้วยความที่ตัว decal มันยาวครับและการที่เราแปะหรือการที่เราดึงเพื่อที่จะมาติดตรงชิ้นงานเนี่ยมันค่อนข้างที่จะดึงเยอะหน่อยนะครับแล้วบางทีก็ขาดนะเพื่อนบางทีก็ไม่สนิทนะครับตัว decal เนี่ยมันไม่บอกวิธีติดมานะผมก็อาศัยไปดูในอินเทอร์เน็ตนะเพื่อนเพื่อนๆในกลุ่ม Gundam โมจีนะเขาโพสต์วิธีติด decal ไว้ให้นะครับซึ่งก็ไปตามดูได้ในกลุ่ม Gundam โมจีนะเพื่อนจะมีวิธีติด decal ที่เพื่อนๆเขาทำไว้นะอันนี้ผมก็ดูจากอินเทอร์เน็ตครับแล้วก็ดูจากเพื่อนๆในกลุ่มบ้างเล็กน้อยนะครับแล้วก็บางอย่างผมก็ติดตามความรู้สึกไปนะเพื่อนไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับผมอ่ะข้อเสียของมันทั้งหมดก็มีเพียงเท่านี้นะเพื่อนการประกบประกอบอะไรก็ถือว่ามือใหม่ก็ยังสามารถเล่นได้ประกอบได้นะเพื่อนเรามาพูดถึงข้อดีเลยผมบอกเลยเนี่ยดีทง detail เนี่ย สวยมากจะตัดเส้นหรือไม่ตัดเส้นก็ได้นะเพื่อนแล้วแต่ความชอบนะสำหรับผมเนี่ยจริงๆผมก็แอบอยากตัดเส้นสีทองเหมือนกันนะแต่ผมรู้สึกว่าแบบนี้มันก็สวยแบบมินิมอลแล้วนะเพื่อนๆ detail สวยครับชิ้นส่วนเล็กๆน้อยๆเยอะครับเพื่อนๆมันเลยทำให้ตัวนี้มีมิติแล้วก็ทำให้การแยกสีแยก layer มาค่อนข้างดีเลยนะเพื่อนๆจุดขยับอย่างที่บอกนะครับว่ามันค่อนข้างที่จะขยับได้น้อยแล้วก็ฝืดแต่การที่มันฝืดมันก็เป็นข้อดีครับในการจัดธงจัดท่าเนี่ยแน่นทุกส่วนครับไม่มีโยกไม่มีหล่นนะเพื่อนๆสามารถจัดท่าได้ค่อนข้างถูกใจแล้วก็ไม่งองแงงนะเพื่อนถือว่าดีในระดับหนึ่งแล้วความฝืดความอะไรของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะพอดีแล้วนะจัดท่าได้ไม่ง่อยไม่ร่วงนะเพื่อนข้อดีอีกอย่างนึงของมันก็คือมันแถมอาวุธมาให้เยอะนะกล่องเนี้ย หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เนี่ยอาวุธค่อนข้างเยอะครับจะเอามาจัดท่ายังไงก็ได้หลากหลายเลยนะครับผมตัวอาวุธก็มีลูกเล่นกิมมิคถอดเข้าถอดออกดึงได้นะครับผมแถมเอามา mix เอามา blend กันได้ด้วยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมที่ผมติดใจนิดนึงนะครับก็คือเนี่ย decal เขาไม่แถมมาให้นะครับบางเจ้านะบางเจ้าเขาดีนะครับเขาแถม decal มาให้นะครับอาจจะแพงกว่าร้อย สองร้อยนะบางเจ้าถูกนะแต่เนี่ยไม่ได้เหมือนผมเนี่ยไม่ได้ decal มาติด action base นะเพื่อนก็ต้องซื้อเอาครับร้อยกว่าบาทหรือสองร้อยนี่แหละอ่ะก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับโดยรวมแล้วผมถือว่าคุ้มแล้วก็น่าซื้อเลยนะเพื่อนใครที่ยังไม่ได้ซื้อหรือใครที่ยังไม่ได้ประกอบยังลังเลอยู่นะครับประกอบเลยตัวนี้สวยมากๆผมบอกเลยนะครับโดยเฉพาะตอนที่มันยืนคู่กันเนี่ย มันสวยมากเพื่อนๆบอกเลยนะครับคุ้มมากๆเอาละครับทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะเพื่อนเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามารับชมดูก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วกดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง GUNPLA Creator นะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรไปตามดูกันครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณมากสวัสดีครับบ๊ายบาย